สบายดีสวัสดีจ้าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะเพื่อนๆตัวนี้เป็นตอนที่สามนอกหลังจากเขาได้ตัวของเสือเด็ดแล้วเนาะหนูก็จะมาเย็บแขนแล้วก็ไปเข่าแขนหม่วนซซายจะจับกีดแบบนี้เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งกิธีจับกีดกันเนาะตัดเป็นผาตรงมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆรวมทั้งมิดแปดขีบเนาะเพื่อน แนพองของเฮาเนาะแต่ละจีบจะยาวประมาณสองนิ้วรึงเนาะเพื่อนๆนจ้าหนูกะจับไล่มาเรื่อยๆเนาะเพื่อนเดี๋ยวมาเบิง่งวิธีจับจีบกันเนาะจีบแรกหนูจะจับมาชนกับจีบที่สองเนาะเพื่อนๆพอจับตรงจีบนี่เนาะตรงแตกนี่จะใส่ ไก่กีบน้องเพื่อนดันดันมาไปดันหนาแบบนี้เนาะแล้วก็จะมาเอาแตกชนกับแตกน้องเพื่อนจ้ะวางด้านในให้มันตรงตรงเนาะเท่ากันทั้งบนทั้งลลางแล้วครับก็เย็บแนวไว้ก่อนเน้องเพื่อนอันนี้เป็นแตกที่สองเนาะจับขึ้นมาเนาะเพื่อน ใส่ไก่กีบดันไปด้านหนาให้มาชนกับแตกดันหนาอีกแตกหนึ่งเนาะยับไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนวิธีจับจีบแขนพองเสือข้อเดสเนาะเอ,อเสือคอวีเสือเดสของเ้านาะเพื่อน นี่เนาะถ้าเพื่อนเพื่อนบนันัดก็ใส่มือแบบนี้ก็ได้เนาะเพื่อนเพื่อนจับจีบขึ้นมาเนาะแล้วหลกงมาวางใส่แตก นี่ะนี่มันซ้นกับแตกเนาะเพื่อนเพื่อนไล่มาเรื่อยเรื่อยเนาะเซ็ตแล้วครับจะไปต่อใส่กับแขน ตัวนี้เป็นผ่าแขนที่เป็นพองๆนะเนาะเพื่อนเพอนเพราะเขาได้จีบแบบนี้แล้วเนาะสองขางนูก็จะมาเย็บใส่ตัวแขนเนาะเพื่อนเืนแขนตัวนี้เนาะต่อใส่กันก่อนเนาะเพื่อน เอาดานโชวกับด้านโชวประกบกันเนาะเพื่อนๆืทางปลายแขนพอเขาเย็บเสร็จแล้วเขาก็จะไปแสกได้ฟูเนาะสามเซ้น จ้เพื่อนๆได้ขังหนึ่งเลยเนาะได้มาเบ่งอีกขังหนึ่งเนาะเพื่อนอีกแค้นหนกจะมาแซกได้หาเศนเลยเนาะเพื่อนวางตั้งปลายแขนเนาะแล้วก็เอาด้านโชกับด้านโชประกบกันเนาะเพื่อน าภพายไม่ได้ฟู้หาเศนกระแสกหาเส้นไปเลยเนาะหนูกเจ้าแค้นลงหลุมเนาอเพื่อน,เพ,อนเพราะว่ามันจะได้แซกง่ายเนาะ นี่ห้าแสกหาได้ผู้หาเสร็จนะ้มันก็นแล้วเลยเนาะเพื่อนเพอนพอได้เป็นแค้นแบบนี้เขาก็จะมาแสกใส่กับตัวเสือเนาะเดี๋ยวหนกแสกตัวหนกยิบมาก่อนตัวนี้เป็นหนกเย็บติดกับจักแเลยเนาะเพื่อน เดี๋ยวมาเข่าแคนกันเลยเข่าแคนกับแบบเดียวกับเสือเสิร์ตน้อเพื่อนจะวางจากด้านหลังก่อนเอาด้านโชว์กับโชว์ประกบกันเนาอเพื่อนอันนี้เป็นช่วงวงแขนเนาะ วางแ่วกันเนาะเพื่อนมัเจะาบดึงผ้านะเพื่อนปล่อยไปพอมาหอน,นีเ้าลองวัดเบิ่งก่อนเนาะเพื่อน พอมันเท่ากันแล้วเขากระจับเลยเนาะเดี๋ยวกลับมาแสกตัวน,นี้จะเป็นด้านหนาเนาะเพื่อนๆเอาด้านโชว์ใส่กันคือเก่าเนาะ จะบวล้มตะเคบยนเนาะเพื่อนเือนงานตัวนี้พอเสร็จแล้วเอาแสกปลายแขนไดนเลยเนาะเพื่อนเือนเขาข้างเลยจะเริ่มจากปลายแขนเนาะจะประกบกันแบบนี้จับด้านข้างในเนาะเพื่อนเทื่อนทีเขาต่อแขนบางหนึ่งเนาะชนกัน ถามมันเลี้ยวมาเขากระเสกออกจลกกน่อยเนาะเพืเ่อนนี่ตัวเสือก่อนขนาน้างยาวเนาะเพื่อคอยแสกไปก่อนเนาะเพืเ่อนจับถูกประคองผ้าไว้แบบนี้เนาะเพืเ่อน แสกขางแล้วเน้องเพื่อนๆจกได้หาเศนเนาะนกจะเอาได้เย็บออกเน้องเพื่อนๆให้มันเลือได้ฟูสามเศนแสกทรายเน้องเพื่อนๆเอาด้านโชว์ขึ้นด้านบนเน้องเพื่อนๆครับให้มีสี่เศนกระไส้สี่เศนเด้อเพื่อนๆประกา ไปแล้วข้าก็จะไปผัดทรายมันเนาะแขนก็เหมือนกันน้องเพื่อนๆปลายแขน,นแสกเหมือนกันทั้งสองข้างเลยเนาะ จากที่เฮาแซษได้ฟูสามเศจมาแล้วเนาะเพื่อนๆจะเอาจักนิ้วเพื่อนๆก็วัดเอาจากจากตินพีนี่เนาะเพื่อนๆแล้วก็เอาเล็กกั้นกั้นไว้แบบนี้เนาะของหนกกั้นไว้ํานี่เนาะเพื่อนๆประมาณเค่งนิ้วเนาะหนกจะพับจากด้านบนเข้าไปด้านในเนาะเพื่อนๆบางงานก็จะพับจากด้านในเขามาแบบนี้เนาะเพื่อน แต่ว่าผ่าตัวนี้มันมันไลมันยืดเนาะเพือพ่อนๆนกจะผับจากด้านในมันจะสวยกว่าเนาะ้ายเขาจะบวเป็นเกลียวจับให้มันเท่ากันแบบนี้เนาะเพือพ่อนๆยิบเลยถ้าผ่าตัวในแข็งๆเนาะเพือพ่อน แข็งบวยืดเ้าจะพับจากด้านในได้เนาะมวนดานนี้ทรายเสือเ้าจะบวบเป็นเกีียวเนาะเพื่อนๆจะออกมาสวยงามแบบนี้เนาะ าหาม้วนด้านในบางเทือมทรายเสือฮามันจะเป็นเกลียวเนาะพเพื่อนๆนี่จ้ะเซตแลนด์กจะมาเข่าแขนเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะเพื่อนการเข่าแขนกับตัวเสือออกมาก่อนเนาะแขนบานเลยเนี่ยจ้ะตอนที่เวลาเฮายังบัทันไ้ใส่ย,ยาแขนจะออกบานๆแบบนี้เนาะพเพื่อน ใส่ยางเนาะเพื่อนเพื่อนยางตัวนี้ประมาณแปดนิ้วเนาะเพื่อนเพื่อนทีนกตัดมาแล้วก็มาเย็บต่อกันแบบนี้เนาะวางขับด้านในเลยเนาะเพื่อนเพื่อนคลิปสั่นนกเคยลงไปข้างหนึ่งเลยเนาะเพื่อนเพื่อนอีทีใส่ยางเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งนกันอีกรอบเนาะจับดึงเลยเนาะเพื่อนเพื่อนนี่จะ้ะดึงไปเลยง่ายๆเนาะ เย็บตามได้ฟูนี่เนาะเพื่อนเพื่อนไล่ไปเรื่อยๆเนาะวางเลยตัวน,นี้ฮาวัวได้เย็บใส่ย,ยางเนาะเพื่อนเพื่อนเท่ากับดึงไปเลยเทากัตรงย่านมันบิดเนาะยางดันในเนาะพอสุดท้ายแล้วเขาก็มาดึงแบบนี้เนาะเพื่อนเใื้อนาผมันตึง เย็บปลายแขนง่ายๆเนอ้องเพื่อนๆใส่ยางพอเขาใส่ยางแล้วก็สวยงามเดีนนอกจะใส่แขนให้บึงเนาะนี่จะ้ะแขนเสือก็จะประมาณนี้นอ้องเพื่อนเห็นบเ่าเย็บไปเย็บอีกแขนกันเนาะ เหมือนเดิมจ้าเพื่อนๆผับเขามาประมาณเขิงตีนผีเ,เขิงนิ้วเนาะเพื่อนตัดได้ก่อนเนาะเพราะว่ามันหมักมาพันกันเวลาเขายิบมือขังนี้่ฮะจับย่างไว้ตลอดเนาะเพื่อนๆจับแล้วก็ดึงดึงมาดันหนาแล้วก็ผับาผาลง มาจจะบอบปล่อยยางเนาะสุดซุดกระบอนที่เข้านิบต่อเลยเนาะเพื่อนๆเท้าจะจับแบบนี้เนาะเหยอ่าเสร็จแล้วจ้าสำหรับเสื้อเอด,ดคอวีปลายแขนจะประมาณนี้เนาะเพื่อน,นจะ ยบในคลิปที่สามเนาะเพือพ่อนๆอันนี้คือโนกอยากลงถุกขันต้อนให้เพือพ่อนๆเห็นเลยเนาะสำหรับเสือเดทดคอวีตัวนี้ก็จะขอจบคลิปแห่งทางนี้เนาะผูพอกันใหม่ในคลิปหนาเนาะเพือพ่อนๆเนาะวันนี้สบายดีสวัสดีจ้าฝากติดตามหม่เยอยจ้า